ทำไมมีคนถึงก่อนน่ะ <laughs> โดดโคตรเก่งเลยอะ นึกว่าเราไวสุดเลยเนี่ยยังมีไวกว่าอีกโคตรตึงอะโดดตึงเกิน ปืนปืนปืน มีฝั่งโน้นด้วยนะเฮ้ย มีคนชีตมา เพิ่งลงหรือเปล่าเนี่ย อันนี้น่าจะเพิ่งลง หาเกาะกัน เดี๋ยวไปเล่นฝั่งนู้น วาร์ปไม่มีด้วย สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับเข้ามาฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ยิงกันไวมากเลย เล่นฝั่งนี้ อุ้ย ใครเล่นสไนอ่ะ ตกใจนะเนี่ย ไปนู่นหมดแล้ว เขาไม่ได้ยินเสียงเรานะ อุ้ย ลูกซองอ่ะในบ้านอ่ะ โคตรอันตรายผมไม่สู้ด้วยหรอก วางวางวาง วางไม่ได้อ่ะ เฮ้ย มาไงเนี่ย <laughs> โดดลงมาเหรอ ผมจะวางไม่ได้อ่ะ วางพรมอ่ะ เฮ้ย ไม่ใช่วางพรมดิ วางวาร์ปอ่ะ มุม iPad โคตรโกงมันกว้างเนาะ มุมมันกว้างครับ มุมมันกว้าง เฮ้ย เหลืออีกหนึ่ง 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 ขี่ผมหา ไป เฮ้ย ผมเจอละ เฮ้ย เออ เสียงเขาอยู่ข้างบนเหรอเมื่อกี้ อุ้ย เฮ้ย เหลือหนึ่งคน คนท้ายอยู่ไหนครับ ตกใจ ประหยัดกระสุนนะ ประหยัด P90 นะ มีอยู่ไม่กี่แม็กเอง มันลั่นไวเกิน ลูกหมดไวอะ ยิงคมมากเลยทำไม <laughs> สวัสดีคุณคิมเล่ด้วยนะครับโอ้ยชื่อเหมือนกันเลยอ่ะ ชื่อคิมเหมือนกันเลย ตัวท้ายอยู่ไหนมา โอ้ เล่นตัวไกลก่อนเลย หมดตี้ ต้องเอาตัวไกลก่อน พอตัวไกลเขาน็อกอ่ะเขาจะหลบ พี่คิมชอบใช้ปืนอะไรนอกจาก M4 AK ครับ AK ถนัดมาก AK <laughs> AK no scope อะแบบ ถนัดสุดแล้ว นอกจาก M4 ถ้าลองจาก M4 จริงๆนะที่ใช้แบบเป็นปืนหลักอะก็สกา ถ้าลองจากสกาก็ AKM อะ FC จากกัมพูชาสวัสดีครับผมเดี๋ยวผมไม่ได้ดูแข่งอะไรเลย <laughs> เฮ้ยมีรถมา เต็มตี้เลยมั้งเนี่ย เต็มตี้ ดันมา ดันมานี่ จะไม่ดันไป แต่ก็อยากดันไป ก็มาดิครับ ไม่มาผมดันไปเอง ลงบ้านลงข้างหลัง อุ้ยเยอะเลยอ่ะ เล่นหลังบ้านได้อยู่ เฮ้ยวางไม่ได้ มันมีตัวนู้นนี่ไม่ใช่หรอเมื่อกี้ เสียงมันหลุดอะแต่ไม่ใช่ เฮ้ยเจอละ เออมีคนขี่ผมอยู่เห็นไหม โน่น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 ลงละลงตรงปั๊มหรือเปล่า เฮ้ยลงบนเขา อ่ะอันนี้กระโดดเลย ปึ๊บ โคตรโล่งอ่ะ มีตัวขวาอีกนะ ตัวขวาตัวขวา ชุบกันอยู่แน่เลย เฮ้ย หมด กระสุนหมดพอดีเลย <laughs> โคมลอย โคมลอยโคมลอย แค่เหลือหนึ่งตี้ ตี้ท้าย60คิวไปเลยวันนี้ <laughs> โอ้โห ผมไม่น่าไหวนะ60คิวต้องเจอคนแบบไม่พักเลยอะ ยิ่งเหนื่อยอะบอกเลย เฮ้ยเจอละ ยิงเรียกเหรอ โอ้ ตรงบ้าน เขายิงเรียกอ่ะ เฮ้ยหลังก็มี ไม่รู้อ่ะใช่เปล่าไม่รู้ โอ้ย เอ้า คนนี้น็อกด้วยเหรอเมื่อกี้
We're the best.
โอ้ กินไก่เลยเกมแรก ขอเต้นก่อนนะ คมจริงครับผมตามพี่เขาสักพักละ <laughs> รีแม็กไม่ทันผมสับยิงเลยอ่ะ